สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาดูลูกๆซ้อมเซิร์งบั้งไฟพี่น้องเพราะว่าหลังจากที่เรามาจากกรุงเทพลูกๆก็ไม่ได้พักเลยนะคะ ก็คือตื่นขึ้นก็คือมาซ้อมเซิร์งบั้งไฟต่อเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็แห่ขบวนบั้งไฟนะคะ ตอนเย็นเราก็ทำการแสดงเต็มวงเต็มโชว์นะคะ พี่น้องคะมาเดี๋ยวจะพาเบิ่งลูกๆคือแบบ ใจสู้มากใจสู้มากแม่เขาจัดให้ เอฟ ซี ก็ใจดีนะคะพี่น้องสนับสนุนอ่าน้ำคาเฟ่กับมีเครื่องดื่มกับมีใจดีมากนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาลูกๆ ไปดูลูกๆทีมงานซ้อมเสริมบั้งไฟพี่น้อง ห้องก็ซ้อมชั่วโมงเดียว ชั่วโมงหนึ่งได้ เท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ
เราฟ้า เอ้ย ฟ้าอยู่สูงเพิ่นยังกลม โน้มลงมาเอาใจเราใส่ มาพัน ศิลปะวัฒนธรรมไทยหมุนเข้าอีสานจงอยู่ยัง ยังคง ไว้ ออกบ่เสื่อมสูญบุญเฮามี โอเคแบบนี้เด้อ อ่ะ
แดนเซอร์เฮาก็ได้ขบวนหนึ่งตอนยิบเอ็ดยิบสองคน
มาสองคนเข้าก่อนไอ้สอง
เออ
ซ้ำได้บ้านบ้าน
อีหลี
ฮะ
แดนเซอร์เฮาเบิร์ดกระซ้ำขบวนไทยบ้านบ้านหนึ่ง
ขบวนหนึ่งเอาแม่ยี่สิบสองคน มาพี่ป้ายเอ็มใหญ่เมวิน เอ็มใหญ่เมวินนิ้ว
ซ้อมนะคะ เพราะว่ามาก็ไม่ได้พากันพักนะคะ
ของเราตอนนั้นเลย
เพื่อผลงานนะคะ เพื่อความสวยงามเพื่อปังให้ทั้ง เอฟ ซี เบิงหลักกะทั้งผู้ชมมาชาวบ้าน ตำบลอำเภอเขาเจ้าเขามาเบิงนะคะ ก็จะได้ดูความสวยงาม คือคณะของเราเราไม่ได้ประกวดนะคะ
พวกพวกเขาอยู่เลย เออผู้หญิงไม่อยากออกมาผู้ชายเขาเพิ่งมาจะลดกันแล้วเป็นหนากระดาน
เพิ่นบ่ได้ให้ประกวดให้บาผู้ที่มารวมประกวด เราเป็นเจ้าภาพเราไม่ได้ประกวด
อะไรนะกระดาน ปึ๊บมากระเด็ด ปึ๊บ ตื้อดื้อดื้อดึง ตื้อดื้อดึงตื้อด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 ึงตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ึง แก้มเจ้า รพรสวรรค์บรรยายก่อนถวยพระพรพระองค์เจ้า ดื้อดื้อดื้อดึง ยิ่งมาดิ เออบอลสูง ผู้ยิ่งเด้อ อ่อนอ่อนก่อนเขามา หนึ่งสองสาม อันไหนก่อนตุ๊กตาก่อนไป ดื้อดื้อดึง ดื้อดื้อดึงดื้อดื้อ ดื้อดึงดื้อดึง ดื้อดื้อดื้อ ดื้อตัวให้ดี มาเด้อผู้ชายเด้อ ยิ่งมาดิ ยิ่งออก การเท้าจากของเลย เท้าจากของ บอสซัม บิวตี้ ตัวเล็ก บอสซัมบิวตี้ตัวเล็ก ที่
โยแค่แปดสิบโนด โมเมนต์โยลอยเศร้าลูก สามชั่วโมงหนึ่งได้พี่น้องนี่ ก็จะได้นะคะ ใส่เพลง ซ้อมชั่วโมงเดียวค่ะ ได้ซ้ำนี้ถือว่าโอ้ยังไม่จบเพลงนะคะ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆแบบว่าเก็บรายละเอียดครูเตอร์ก็จะเก็บรายละเอียดทีละเล็กทีละน้อยไปนะคะ ตรงไหนที่ไม่ลงห้องก็เริ่มใหม่แต่ว่าเพลงนี้ก็คือเขาซ้อมจบเพลงแล้วนะคะ
สามละกัน
มันล้ำหน้า
เคยกินน้ำมั้ง
มันล้ำหน้า มันล้ำหน้า
อันนี้ดี
เรียน มันแห่งจอย ช่วงมันอยู่ในรถเวทีแล้ว หวาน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  เห็นอยู่ว่าหวานหวานนั่น ไส้แห่ฟอน ไส้แท้บ่นี่ จะได้เอาลิงมาเต้น โอ้ยเยี่ยม ไส้แท้ฟอนบ่นี่ แก้วมันนี่อยู่เฮือนบ่หันมา ป้าดอยู่หน้าขบวนเลยบ่เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านติดแล้ว แม่เจ้าหน่อยละยางมาก
ผู้ได้จานเอา เฮ้ยมันจะได้เรียกมา
กับพวกที่เฮ็ดมาหันเจ้าละมาทวงก่อน
เออหัวขบวนเด้อจะผ้ามูผิด
พ่อแม่เจ้าน้ำมู เจ้าน้
เขาหันเดินสู่ทางเด้อ กล้องกำลังไปจับเฮ้ยมาสั่งอีทีมทวงพนฟอนผิด
ใครไม่อยู่บ้านยืนอยู่สันรอบฟังดูขอมีในคืนล่ะ ไม่อยู่ยังอยู่ เอาไหมมามามา เอาดอนไหม หนึ่งสองสามไป
กองยาวเอามาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าอ่าตอนซ้อมใส่กองยาวนู่นนี่นั่นได้ท่าเบิร์ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะเป็นจังไดนะครับ
เบิ่งเด้อผู้ชายผู้ชายเอาสิเด้อผู้ชาย อ่อนอ่อนแค่เจ้าอ่อนนอนพรสวรรค์บรรยายก่อนด้วยพระพรพระองค์เจ้าผู้ชายยังนุ่ง ลงไปใส่ผู้หญิงเด้อ
เปลี่ยนบล็อกละเด้ออีโนตโนตเพิ่นเปลี่ยนบล็อกละเด้อลูก
สามไป อ่อนอ่อนแก้มเจ้าอ่อนนอน พรสวรรค์บรรยายก่อนด้วยพระพรพระองค์เจ้า ใส่
เอา ชะนี่กับคนคือบ่คบกัน ทีมอย่าไปอีกติล่ะ ให้มันเป็นครู เอ็มอย่าไปอีก มันต้องเป็นครูไผ่ครูมันเด้เพราะว่ามันซ้ำกัน ถ้าลงขวายิ่งผู้ชายต้องล่นไปพุ่นแน็กโกต้องล่นไป เออทีมไป ทีมต้องคู่แค่ที่ติลา ก็ยังว่าเอ็มคู่กันงับไปอีกมันจังสิคู่กัน อีเอิญก็ต้องคู่แพ้ลี่เอ็มก็ต้องมาคู่เกตเพราะว่าทั้งผีมันหล่นมันเหลือได้ผู้ชาย
ใครคือว่าไม่คือว่าไม่คือว่าไม่ฟังนี่นะผู้ยิ่งยืนที่ตำแหน่ง ผู้ยิ่งตกก่อนได้อีก พอฟังอีโรดแต่พอไม่กูไม่แอนนะกูอีโรด
แม่นผู้ยิ่งต้องล่นไปพุ่น
ไม่แอนนะกูอีโรด ให้ผู้หญิงล้นไปฝั่งโน้นผู้ชายจะได้อ้อม
เออ บอเศษบอเศษเศษจังไหนอย่าเด็นเซอร์มีบุระสิบเอ็ดลูก
ผู้ชายเอาขวาเอาขวา เอาออกขวาอีก
อ้อมขวาเอ็มมึงต้องอ้อมฟังพูน เอ็มอ้อมขวาลูกขวาผู้ยิ่งหนู
เออมาพอเอาดอนไหมนะเอาดอนไหม
กว่าจะได้นะ
อ่ะพอ
กองเย้าเพิ่นล่อแหละได้ลูกกองเย้าเพิ่นล่อเฮาได้น่ะนา
อ่ะผู้ยิ่งแรงของบ้านสิเด้อ
กองยาวก็มาแล้วนะคะ
ผู้ชายเห็นดื้อดื้อเด้อ ตอนบ่ายเลยเหรอ บอลดื้อดื้อหนึ่งสองสาม ผู้ยิ่งแรงของบ้าน ไป อ่อนตึงเจ้าเจ้าอ่อนตึงคนสวรรค์บรรยายก่อนสวยพระพรพระองค์เจ้าผู้ชายแรงขวาไปแรงขวาไป ลงสองมาดิ เข้าใจบ้าฟังด้วยมึงสมาธิลงไป ฮะถอนขาเดียวอะไรผู้ใส่ ผู้หญิงถอนขาเดียวหมดเลย
โอเคนะคะ ลูกๆสู้ๆค่ะ